สบายดีท่านผู้ชมเนาะคือตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่า1:00ห,หรือว่า1:00นกลางคืนนะท่านผู้ชมคือ,คอวังกีนี่ทีมงานทีมงานของเฮาแหละมีข่อยมีเทมีโซมีบิ๊กปอมเดินทางจากปากเซเดินทางจากปากเซเพื่อสิไปเวียงจันนเพื่อไปเวียกแต่ในระหว่างทางยังอีกประมาณ200 km, กว่ากิโลเมตรก็ฮอดเวียงจันแต่ว่าเฮาเกิดอุบัติเหตุอืมคือตอนนี้เฮามาอาศัยอยู่ที่อ่า บนหลางโดดเขาอยู่เนาะคือแบบว่าบดย่างมาจะกใกล้เลนะี่ะคือแบบว่าช่วยของขวดช่วยคือขี่รถมาอ่าคุ้มมันลายทางอยู่แล้คุ้มมันลายเพื่มมพอที่ไปต้นคุ้มต้นคุ้มย่างแตกย่างแตกย่างแตกแล้วขกา,ยยาก็เปลี่ยนใส่ย,ยางสกัวเปลี่ยนใส่ยางสกัวขี่มาประมาณสิบหลักต้นคุ้มแตกอีกอย่างหนึ่งพอที่เป็นแตกสองทางคือตอนนี้ไปใส่บอดดยเนาะจังเป็นต้องได้นอนขางทางเบิ่งสภาพนะท่านผู้ชมใจใสเบิ่ง คือมาเบิง่งแต่ทำอิฐเนาะคือทำอิฐนี่เบิ่งทางโคตรมืดเลยตอนนี้มาขออาศัยห่านตัวนี้อยู่เบิง่งทำอิฐเดี๋ยวเขาจะเปิดแฟลตให้เบิงนะ่งเนาะทำอิฐทำอิฐยางข่างเบื้องซ้ายแตกเปลี่ยนยางสกัวความว่าสวยเปลี่ยนยางสกัวมาขี่ได้ประมาณอ่สิบลัก เปลี่ยนแด่ประมาณสิบลักแล้วก็ขี่มาประมาณเข้าหนึ่งตกคุ้มตกคุ้มเดีย๋อยวรออีกอย่างหนึ่งย่างแตกแตกแท้แตกว่าจำเป็นต้องอไปใช้บ่ดด้ยนะท่านผู้ชมตอนนี้คือแบบเฮานอนอยู่ขางทางเลยนอนอยู่ขางทางนี่แหละเพราะว่ามันมืด mm hmm. แห้งนะใครแนวว่ามีห้าง เราก็เลยมาขออาศัยอยู่ในห้านตัวนี้เนาะเดี๋ยวเขาสิมามาเบิ่งแต่ละคนแค่ไหนวะใครใครแน่วะก็ยังมีในควอมแบบว่าโชคดีอยู่เนาะมาอาศัยอยู่แต่ว่ามันก็มีน้ำให้เขาดื่มมีอ่าไวไฟให้เขาดินเขาก็ไปจ้างแตวเพื่อนไปเขาก็ขอดินเลยแต่ว่าเพื่อแก้เซ็งนิดหนึ่งเนาะบังเอิญถึงเวลาเจอห่าีกอื่ ด้ยแบบยอมใจที่หลุดแตกเมื่ออื่นเนี่ยจั๊กโมโหจักสิไปจังไดเนาะพี่ป๋อมก็เลยดีใจเนี่ยนะว่าได้กินเบี้ยเลยโบทำอิทเนี่ยอะไรนะทำอิทมึ้งจืดบอกเอ้ยบ่าวาตีเสดย่างหนึ่งดินเผาเนี่ยต่างเนาะมันเรียบร้อยแค่ไหนแต่เขามีเปรย์นะแค่ไหนไปซื้อขนมมาหลายนะสับปะส้มก็จำเป็นต้องน่าจะอยู่แจ้งไงเพราะว่าตอนนี้มันก็ หนึ่งโมงเนาะเดินทางไปแซ่ต่อบ่อได้เลยยางสำหองมันเปียางสองมันมีแต่เส้นเดียวไปต่อบ่อได้นะท่านผู้ชมจำเป็นต้องได้นั่งสลว์อีกสวยนะชีเดื่นทางไระ่ายโฆษณาเกิดอุบัติเหตุอ้าวก็เลยแบบอ้าวยอมใจซะย่างก็ไม่นถึกๆอยแล้ เหน 1, 4, 5, 6, 2, เึน 9, นง่งสี่พันหาชองเศนกับเก่าพันเนาะแต่ยางือดสืสอคือทำอินทำมาจอดอยู่ในอะไร,ารมาจอดอยู่ในแล้วมาเนี่ยมาบอกทามเขาว่าบ้านผักอยู่ไซกับบดไปหอดบ้านผักบดไปหอดบ้านผักพอจะไปหอดหนาบ้านผักพอจะบ้านผักเต็ม <c oughs> ส,สีขอจอดอยู่ทางหนาก็ไม่ได้อีกได้เดือดสีออกได้หกโมงไปซะเออสีไปจอดทางขางนี่แล้วว่างในไรเขามักมาปุ่นกันนั่นอยู่นี่เ <c oughs> จะต้องนอนอยู่ในหลดแต่อา ช่วงนั้นเขาไปนอนอยู่นั่นน่ะมงอ่าทางนี่บ่เออเขามีหลายคนหลายคนยุ่มุมันถือปืนมาเห็นใจสจี่ปุบเอามาเบิ่งปุ๊บิ่งในคอเงนะในคอนี่อ่ะงะค่ะบอกมันกูเป็นยังมันแจ้งแล้วบ่นมันเป็นตรอยนางเลยดีตัว ขันไปนอนอยู่นะร้อนไอ้ลีนบ่มืดบ่มืดนะ่ะเหมืดบ่มืดแล้วกัไปนอนน่ะน่ะทำนะแล้วบางเนี่ได้โหลดพวกคอยถืองานตลอดได้พวกเจ้าตรงฝาลวดได้ว่าสักเข่าก็บไม่กินกินขนมเนาะน่าจะเป็นกับโซานาเนาะเพราะว่าจะท่วงนี่นกบินผ่านโหลดโซผนาว่าสุกสุกเขาเดินทางปลอดภัยแล้ว ขี่มาคราวหนึ่งต่ำค่ายแนเขามีย่างสะก,กั่วมาสัตวเปลี่ยนเปลี่ยน <c oughs> เปลี่ยนมากกระซูก,กันนี่ลดยุ่วว่ะโบาบาตีมันสช่วยประนั่นแตกประสองตีนขี่มาคราวหนึ่งโตคุ้มอีกอ้าวค่ายแนวบอกว่เป็นยังมันบบแตกเดี๋ยว่าสัตวขี่มาคราวหนึ่งฮักเขาฮักเขาอ้าวแมนแล้วมาสัตนเรียบร้อยวิธีเดียวอยู่ด้านนี้หาเนาะหาดุมพอดีนี่ใช้ได้ดู คมันจำเป็นอีกทีหนึ่งค่ะจำเป็นตรงได้หลักงานโดดขั้นนี่เนาะเขาบู๊ดบอกว่าลดดไพลแต่ว่าเขาสิอ่ยเขาสิโค้งงัดไปก่อนเพื่อเอาอยางไปนั่งป่ายสวัสดท่านผู้ชม ช่วยกันยังมีความโชคดีในนั้นหนึ่งยังมีบนบนบนนังยงกินกันเนาะมีเบียร์เาเมานะเหมือนกันย่างแตกมางมโมมีอ่ะมดินเงินสีเปลี่ยนย่างหลกันบุมีเดี๋ยนี้มดินกินยังไงดินซับเข่าเดียวยดินซับเข่า ไมีหมอนอยู่บ้างอ้าวพื้นีคขาดเลยเนาะใครเน่เนาะว่าเจ้าของอ่าใจดีใจดีเลยเอาหมอนมาให้อีกอย่าบอกแล้วว่าเอาหมอนมาให้แต่ก็ใิมานอนอยู่นี่ใช่มีแต่มีแต่อ่ะมาอีกมากินเบี้ยมกันโอ้เข้าใจเนาะเข้าใจมีแต่ใายสะกันนะตอนนี้ใครเน่ว่าเจ้าของเพื่อนเมื่อกี้นีใจดีเมาเงินคาเบียร์ครับนี่ได้ก็ได้เงินคาบิอาครับ สูพนาเนาะปีผู้สาวายสิบสามพันเนาะบึ่งสูพนาใส่ติ๊บนะตอนนี้เนาะบึ่งเนาะความใจปอ้าวห้แสนนึงเลยเนาะห้แสนนึงเลยแสนหนึงเลยนึงแต่ว่ามังกินกี่ลายอ่ะเห็นบอกมิแตอยากหวเข้ามาไห สพภาเอ้ยแม่เขากันนอยู่เนาะค่นี้บเขายังมีพัดลมอยู่ออกมาเถอะนี่โอเย็นแล้วครับรถเสกมับกเียวนตนคุมนี่แหละราโทมันจะขึ้นรนแหละขี่รถโบเสกรถเสกนียางปกติยางเขาขี่หาหกปีคนนะยางรถขี่ดีลตันึงมันแตะขี่เดืงยางตัตน้ำตดูดกับ แบบว่าโคตรร้ายเลยนะเป็นสอง,ต,สองต่ำ <c oughs> ว่าอยาาเกลอยกเกือกุอนนะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เลยมาถ่ายไว้บริลลุ่งด้ยนี่ลงสนะันเนาะเพื่อเป็นอ,อุทาหรณ์เพื่อให้ทุกคนบึงเนาะว่าข้างหนึ่งเขาเคยเดินทางเมื่อเวียงและกับบ่หอดเวียงเป็นขั้งทับอิฐท,ที่ตินแตกแตกแตกยางหนึ่งบวได้อันนี้แตกสองยาง แต่สิกินเบียร์แล้วก็รับค่านี่แหละมื่ออื่นบะหูอะสิไปยังไดมีแต่สิไปเลาะหาไปเลาะหาบอลที่สามารถเปลี่ยนยางได้หนาจะบุมีมีแต่สิซื้อยางมือสองก่อนคลิปนี้ก็ชิจบี่เพียงเทียนนะท่านผู้ชมเนาะบะหูอาย่บ้านได้นะเดี๋ยวนี้ฮะขาตอมื้อื่นก่อนมื่ออื่นยังขาโต้เงินเงินาอ่ามื่ออื่นเนาะท่านผู้ชมเอาคลิปเงีวเดี๋ยวเราสี้คอนอนก่อนเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวมื่ออื่นเราจังต่อคลิปไปงัดยางบะหูมันจะไปแต่รีบบอตอนนี้ก็หนึ่งโมงเนาะ เดี e ๋ยววันศีขอะรับก่อนเจอกันมื่ออื่นต่อตอนนี้คือแต่ละคนต้องได้มานอนอยู่ในรถนะท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่นอกฝนมันตกเป็นขังแตกนะที่เดินทางมาแหละกะเกิดปกฎการแบบนี้เนาะไปจตกที่นอนแบบนี้ท่านผู้ชมซ้ำๆมันแจ้งหลังจากแจ้งแล้วกะสิบเรอกสื่อตีรถเพราะมันแตกไป็สองตีนสวยเกิน เดี๋ยวสิขาวน่าก็ได้ท่านผู้ชมเจอกันเหมือนเดิมต่อปกติจะเบิ่งนางโป๊กันอนเหรอแต่ว่าเมื่อนี้บ่มีอารมณ์เบิ่งพอมีบอนชักท่านผู้ชมคือตอนนี้กะเศร้าเรียบร้อยเนาะ6โมงคือบ่ได้นอนเลยแหละแจ้งทำเนาะนอนแบะยังคือบ่ได้นอนย่านคำวุ่นก็พอแล้ว ตอนนี้กกำลังสไปหาไปหาฮ้านยางอะไหล่มือสองท่านผู้ชมเพราะว่าสิซ้าอะไหล่มือสองก่อนซ้ำๆหอดเวียงแล้วก็ไปเปลี่ยนยางยี่ศูนย์มาเนาะนี่คือแตกแตกแห้งเลยแตกทะลุด้วยอันนี้แตกนี่ทะลุนี่บินเลยอู้้จู่ว่างเพนส์บินลอย กลเปลี่ยนย่างเรียวกันนะบบฮูวมันสิมีย่างดวยบ่ไงขอบมันถือด้วยบ่ตอนนี้กะย่างนี่กะแตกเนาะมันก็ช่วยก็ช่วยเกินท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะไปหลอกหั่นย่างเนาะงโบูัวมันสิมีหรือบ่ถ้ามันมีก็จำเป็นต้องได้จูงเมื่อเลไว่าโมเมนต์ทีบนีช่วยเกินเรืองเปลาทางบปล่ คปอทั้ชมตอนนี้เฮากะมาหอดท่านมือสองเนาะหอดท่านยางมือสองเพราะว่ามันบบมียางมันต้องไปสั่งเอาเราจะเปลี่ยนยางมือสองก่อนเลยกะหลังจากนั่นจะขี่ถึงไปหอดเบี้ยงก็ไปเปลี่ยน่เบี้ยงระยะทางการเปลี่ยนยางก็สีนะ่สิบลักเนาะพอไอ ที่เราไปอาศัยแห็นเราเอามาอ่าให้เรามาส่งตอนนี้เทานั้นเลยทำการเปลี่ยนยางหนึสองก่อนแล้วก็เอาไปหันสลุดหลังจากนั่นกะถึงเมาเวียงเนาะเพื่อไปเปลี่ยนยางอยู่พุ่นตอนนี้ก็มาหอดไล้เนาะไปหาตัวเลยฮะไปหาตัวเลยจีเอาไปหาตัวอยู่แล้วนอนเงี้ยโอ้ยโซฟาแป้งหรถเนาะ เกิดมาผมเคยเห็นได้เล้ปลาฮะยังคือขักบนนี้หลอจีวนาะโอ้จับบอนโอ้พี่ดกันนีผมคือแต่ก่อนไปแปลงรถจักมาก่อนได้ด้วยัเอุกเ้ว่าทำดีหันมันหันหันมันเข่าหลอกบลเลคอยหันบ่เลยไม่เอาขึ้นไม่เอาขึ้นตมังกนะโอ้ยป้านาะยังได้พูตายเลยไม่ก่อนสูคนนาแล้วในหันเน่ยนะ ตนอตนอนี้ก็แปลงมาจักเหมาลายขั่งนึออแม่นน,นะฮะตนอนนี้ก็เปลี่ยนเลยนะท่านผู้ชมคืออ่าเดี๋ยวคลิปนี้ฮอกกัสิจบเนาะเดี๋ยวฮอกสิทำการเปลี่ยนตีนไปซ่งองขังแล้วฮอกกัสิเดินทางไปเวียงไปหาเจมหากูดอยู่เวียงต่อนะท่านผู<ป>้ชมพอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะหน้าก็พันสวยเลยนะแบบว่าบ๊ายบาย